สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ อีกหนึ่งชนิดนะคะก็คือไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะที่เราใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนนะคะ แต่ที่บ้านเด็กๆก็น่าจะมีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวคือ ไม้กวาดที่ทำจากทางมะพร้าวด้ามจับยาวกว่าไม้กวาดทั่วไป มักนำมาใช้กวาดทำความสะอาดพื้นข้างนอกลานบ้าน สนามหญ้า โดยจะนำมากวาดเศษ หินดินทราย ใบไม้ หรือขยะชิ้นใหญ่ ไว้กองรวมกัน รวมทั้งนำมาใช้กวาดน้ำนะคะน้ำที่ท่วมขังหรือเพื่อแก้ปัญหาน้ำขังให้ระบายลงท่อได้ด้วยนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ เป็นหนึ่งในเครื่องมือ เครื่องใช้ทำความสะอาดที่ควรมีติดบ้านไว้นะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ แบ่งเป็น2ลักษณะก็คือไม้กวาดทางมะพร้าวที่เป็นด้ามสั้น และไม้กวาดทางมะพร้าวที่เป็นด้ามยาวค่ะ ที่บ้านของเด็กๆมีไหมคะ ถ้ามีนะคะ ลองเขียนบอกครูตุ๊กมาสักนิดนึงนะคะว่าไม้กวาดที่มีเป็นด้ามสั้นหรือด้ามยาว วิธีใช้นะคะ จับด้ามไม้กวาดให้เอียงเล็กน้อย กดปลายลงกวาดใบไม้แห้งและขยะ ถ้ากวาดน้ำที่มีปริมาณไม่มากนะคะ ควรใช้ไม้กวาดมะพร้าวด้ามสั้น เพื่อความเหมาะสมกับพื้นที่นะคะ ผู้กวาดก็นั่งยองๆนะคะ กดปลายไม้กวาดแนบลงกับพื้น แล้วกวาดน้ำไปทางเดียวกันค่ะ อันนี้คือวิธีการใช้แบบง่ายๆเลย นะคะ ต่อมาค่ะวิธีการดูแลเก็บรักษาไม้กวาดทางมะพร้าว หนึ่งเลยนะคะ นำไม้กวาดทางมะพร้าวมาผึ่งแดดให้แห้งทุกครั้ง เมื่อใช้กวาดพื้นที่ที่มีน้ำขัง จากนั้นจึงนำไปเก็บให้เรียบร้อย วิธีที่2ค่ะ ควรเคาะฝุ่นออกนะคะนำไปล้างให้สะอาดและผึ่งให้แห้ง กรณีที่เราไปกวาดในพื้นที่ที่สกปรกมากๆอย่างนี้นะคะ 3ค่ะ อยู่ในขั้นตอนการเก็บนะคะ เก็บโดยตั้งด้านก้านมะพร้าวให้ชี้ขึ้นนะคะ ที่ปลายที่เป็น ซีต่างๆนี่นะคะให้ขึ้นนะคะ เพราะว่าจะได้มีการยืดอายุให้ใช้งานได้นานนะคะ วันนี้ครูตุ๊กก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง ไม้กวาดทางมะพร้าวเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ